คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวานเมื่อหันไปมองซากความมนมองเรียงรายตามทาง กลัวน้องตำหนิ คนมีอดีตพังพัง
กลายเป็นว่าควายตัวนั้น
จึงขอเปิดใจให้ฟัง
ที่ขโมยนะขโมยไปลักมา ขโมยก็คือตำรวจนั่นเอง
ก่อนปลูกความหวังครั้งใหม่
<laughs> แล้วตำรวจไปบอกให้ซื้อ แล้วตำรวจก็มาจับพ่อไปเข้าคุก
เคยจีบใคร
หาว่าไปรับซื้อของโจร นะครับ พ่อไปติดคุก ผมอยู่ป สาม แม่ไม่มีปัญญาที่จะให้ลูกไปโรงเรียนได้ ทั้งทั้งที่ ที่บ้าน นาที่บ้านนี่ เยอะมาก คือเป็นเป็นผู้มีจะกินอดีตพอพ่อติดคุกก็ละลายหมด ผมก็ต้องไปรับจ้างดำนาเพื่อเอาข้าวมา มาให้แม่ได้ได้หุงกิน แม่ไม่สามารถจะจะซื้อกางเกงให้ ผมไปโรงเรียนได้ ก็เลยไปฝากไว้ที่วัด หลวงพ่อจิตก็เลย เอาผ้าผ้าปกหน้าศพนะใช่ไหมผ้าขาวๆหน้าศพนะ ผ้าบางสกุลที่ปกหน้าศพ มาย้อมดินข้างๆทาง เขาเรียกว่าย้อมดินแดงๆให้มันแดงเขาตัดเป็นกางเกง <laughs> แล้วไปโรงเรียนนะครับ ก็ทำก็อยู่วัดมาตลอด จนกระทั่งสอบชิงทุน ได้ไปเรียนครูนะครับ ทุนเขาเรียกว่าทุนคึกฤทธิ์นะครับ ก็ได้ที่หนึ่งก็ไปเรียนครู วันนั้นเป็นวันที่ครูทิน หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ มีกางเกงขายาวใส่กับเพื่อน <laughs> เพราะว่า กางเกงขายาวนี่ ได้มาจากการ รวบรวมเงินขายข้าวแห้งอยู่เป็นเด็กวัดเนาะ ขายข้าวแห้งเอาพอหลวงพ่อไปบิณฑบาตมา มันก็จะมีเศษข้าวเหลือไว้ ก็ไปตากข้าวแห้งทีนี้ก็ขายให้คนมาเลี้ยงหมู โดยเอาบาตรของพระ ไป ไปไปทำเป็นพนานนะบาทละหกสลึงรวบรวมเงินได้เก้าสิบบาท เพื่อมาตัดกางเกง ทีนี้คนตัดกางเกงเขาก็สงสาร ว่ามีเงินอยู่เก้าสิบบาทตัดกางเกงเพราะว่าจะไปเรียนครูแล้วสอบได้ที่หนึ่ง นะครับ ก็เลย ลดให้แปดสิบสี่บาท ผมก็เหลือเงินหกบาทเลย <laughs> จะไปรายงานตัว ครับ พอดีพ่อก็ออกจากคุกมา ออกจากคุกมาพ่อก็เลยซื้อรองเท้าให้คู่หนึ่ง ก็เคยเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตหนึ่งสอบเรียนครูได้ที่หนึ่ง ของจังหวัด นะครับอันที่สองพ่อออกคุกมา แล้วก็มีรองเท้าหนังกลับได้พ่อซื้อให้สามร้อยบาท รองเท้าหนังกลับเพื่อไปเรียนครูกับเขา นะครับส่วนหลวงพ่อก็ บางทีไปบิณฑบาตมาก็ส่งเงินไปให้เดือนละยี่สิบบาท นะครับ ผมไป เรียนหนังสือจนกระทั่ง ไปเจอ กลุ่มหนึ่งที่ลงมาจากภูพาน นะครับ ก็ชวนมาเป็นผู้แทนราษฎร ชวนมาศึกษาผู้แทนราษฎร เสร็จแล้ว อยู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีราชภัฏอุบล มีคนกลุ่มหนึ่งชวนให้ลง นายกสโมสร ก็เลยลงกับเขานะครับ ก็ได้เป็นนายกสโมสรวิทยาลัยครูอุบลราชธานีนะครับรุ่นเดียวกับสลาคุณวุฒิ ผมก็ได้เริ่มเติบโตทางด้านการเมืองมาตั้งแต่บัดนั้น นะครับสุดท้าย ปีหนึ่งแปดมีการปฏิวัติ พลเรือเอกสลักชลออยู่ปฏิวัติทหารก็ล้อม วิไลครูบน อาจารย์บอกว่า ท่านประธานท่านนายกต้องโดดหน้าต่าง วิ่งหนีทางทหารจับเข้าราบสิบหกแน่นอนนะ ผมก็เลยได้โดดหน้าต่าง เรียนหนังสือก็ไม่จบ <laughs> โดดหน้าต่างของหอพักอาจารย์บุญยืนแนะนำว่าต้องโดดหน้าต่างนี้นะประธานถ้าไม่งั้นถูกจับแน่ ก็เลยได้ ซัดเสพเนจรเข้าไปอยู่ในดงในป่า ช่วงหนึ่งในชีวิต แล้วก็ไปเจอประธานอุทัย นะครับ จึงได้กลับมา ร่วมงานทางด้านการเมืองท่านประธานอุทัยก็เมตตา เมตตา ว่า มาอยู่กับผมนี่แหละ ผมไม่เคยมีเงินทักทีเป็นครูก็ เป็นครูอยู่กุดชุม เป็นครูวันแรก เพื่อนมาชวนเดินขบวน ว่าพวกเราไปล้อม กระทรวง เพื่อที่จะเงินสองร้อยบาท คนที่เป็นประธานคือใครครับ คือท่านนิพนธ์นี่แหละ <laughs> เป็นประธานในการเดินเที่ยวนั้นครับปรบมือให้ผู้นำครูแล้วหน่อยครับ ประเทศชาติเปลี่ยนแปลงเพราะ ผมเรียกท่านนิพนธ์ว่าเจ้านายเพราะว่าเขาเป็น เป็นเป็นประธานเป็นนายกสมาคมผมเป็นครูน้อยท่านเป็นผอ.ไปแล้วนะครับมาร่วมกัน นะครับช่วงหลังท่านก็ลงสส ส่วนผมเป็นแค่ฝ่ายยุทธศาสตร์ฝ่ายประเมินหาเสียงที่ท่านประธานอุทัยส่งมานะครับช่วยท่าน หลังจากนั้นท่านก็เป็นราชการแต่ว่าผมลาออกลงผู้แทนก็เลยไม่ขับเข้ารับราชการอีกตั้งปีสามแปด ติดตามประธานอุทัยไปจนกระทั่ง ไม่เล่นการเมืองต่อ บอกว่าหัวหน้าไปทำ ก็เลยมาทำตัวนี้ ทำไปทำมาก็หนีไม่พ้นกัน ก็กลับไปเชิญท่านนิพนธ์ว่าเอ้ยไปช่วยกันเจ้านาย ให้ผมทำคนเดียวผมไม่ไหวแล้วนะ เจ้านายก็กระโดดเข้ามาทำเสร็จสุดท้ายก็หลายคนก็มารวมกันเป็นประชาธิปไตยใหม่ ทีนี้ประชาธิปไตยใหม่ ลงผู้แทนไป สองครั้งแล้ว ครั้งแรก ได้คะแนนเสียงประมาณแสนสี่ คนที่หาเสียงให้คือหลวงพ่อครับ หัวหน้าไม่มีปัญญาไปหาเสียงเลย เพราะมีเงินอยู่ในกระเป๋าหกร้อยบาท ไปสมัครแล้วเหลือเงินอยู่หกร้อยบาทไม่รู้จะไปหาเสียงยังไง ก็ดีหน่อยที่อาจารย์เพ็งศรีไปยืมฉอ เป็นครูไปยืมฉอฉอนะ <laughs> ได้หมื่นกว่าบาทให้ไปหาเสียงวันนั้นผมขับรถไปหาเสียงถึงโคราชผมมาดูเงินในกระเป๋าว่ามันทำไมมีร้อยหกสิบสามบาทน้ำมันก็สีแดงแล้ว <laughs> ตายเราไปไหนไม่ได้แล้วสุดท้ายผมก็ไปนอนอยู่วัดหนองบุญนาค พูดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็สงสารเอาเงินให้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเพิ่มมาอีกนะเป็นเติมน้ำมันต่อไปเรื่อย คะแนนออกมาแสนสี่หมื่นกว่า นะครับชนะพรรคกิจสังคมพรรคความหวังใหม่ชนะหมดเลย นะครับ ทีนี้ชนะเพราะอะไรเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือหลวงพ่อทั้งนั้นนะครับผมไปนอนวัดไม่มีที่อื่นนอนอีกแล้วนอกจากวัดหลวงพ่อโดยเฉพาะเจ้าคณะจังหวัดยโสธร นะครับ หลวงตา วันนั้นเป็นวันเกิดหลวงตา มันก็จะเลือกตั้งพอดี หลวงตาก็ประกาศเลย วันนี้วันเกิดอาตมา ถ้าผู้ใดจะมากราบอาตมาต้องเลือกเบอร์สามผมเบอร์สามพอดี <laughs> ใครไม่เลือกเบอร์สามอย่ามากราบกู <laughs> สสรณฤทธิชัยเดินออกจากวัดเลยพรรคภูมิใจไทย <laughs> โอ้ไม่ได้ว่าให้เพื่อนนะ พี่รนกันนะพี่รนว่าหัวหน้าผมไม่ว่าให้นะก็ไม่ได้ว่ากันนะครับส่วนหลวงตาจิตหลวงพี่ป๋อมก็วิ่งเต็มหลวงพ่อเล็กวิ่งเต็มที่ ผมไม่เชื่อว่าคะแนนมันมาแสนสี่นะครับได้เป็นผู้แทนราษฎร สองชั่วโมง นะครับ <laughs> ประธานอุทัยโทรมาแต่เช้าว่าหัวหน้า ขอแสดงความยินดีด้วย ก็เลยบอกว่าท่านประธานครับ ผมคงไม่ได้เป็นผู้แทนเพราะว่า กกตมันมันมันไม่รับรองเลยนะ ท่านประธานก็รู้สึกจะโมโห อะไรผมบอกมันไปแล้วนะบอกอภิชาติลูกลูกศิษย์แก ผมว่าให้รับรองรับรองประชาธิปไตยใหม่ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นพรรคโปร่งใสที่สุดในโลกนะ ใบปลิวมันก็ไม่มีนะ โปสเตอร์ก็ไม่มีมันได้มามัน ที่สุดในโลก สองสามวัน ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับมีท่านประธานชูชน ท่านประธานประสบสุข ที่ช่วยนะท่านประธานอุทัยนี่สามประธานสภานะท่านช่วยช่วยปีห้าสี่ให้มันให้กกตรับรอง เรียนให้ท่านโหน่งฟังนะโหน่งนะเออพูดให้ฟังเพื่อค่าเวลาเขากำลังจัดโต๊ะอยู่ กกตก็ยังไม่รับรองนะครับสุดท้ายใครครับ สุดท้ายมีนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งพูดขึ้นมาให้กกตรับรองคือท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุกินดาคาประยูร แต่อดีตปีสามห้า ผมกับเจ้านายนิพนธ์เป็นแกนนำไล่พลเอกสุกินดานะครับ <laughs> แต่มาปีห้าสี่ ท่านพลเอกสุกินดาเป็นคนช่วยพรรคประชาธิปไตยใหม่ประกาศเลย ถ้ากกตไม่รับรองพรรคประชาธิปไตยใหม่จปรรุ่นห้าเนี่ย จะประกาศเลยว่ากกตไปกินเงินพรรคอื่นนะนะ สุดท้ายกกตประกาศรับรองครับ รับรองพรรคประชาธิปไตยเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ ก็ก็เป็นทราบอีโดอีเด ท่านนายกทักษิณโทรมาตอนนั้นก็รู้ว่าเออเรามีสสคนเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอก บอกประชาปฏิวัติว่าไปเป็นถือ จิ้มจุ่มมากินดีกว่าเรานะตอนเย็นแล้ว ก็ไปซื้อจิ้มจุ่ม นายกนายกทักษิณโทรมาบอกว่า หัวหน้า หัวหน้าเป็นเขยชัยภูมิเหมือนกับกับผม มาร่วมมือกันซะ นะ หัวหน้าจะเอาอะไรผมไม่เอาอะไรท่านนายกเลย วันนี้ให้ไปหาชุชนแล้วก็ไปเจรจาที่บ้านคุณหญิงสุดารัตน์เข้ารัฐบาล นะครับมีอะไรคุยบอกคุณหญิงเลย นะครับอันนี้คือพรรคประชาธิปไตยไปเจรจากันตั้งแต่หกโมงเย็นผมไม่ได้กินข้าวเลยรีบไปตื่นเต้นมากว่ารัฐบาลเป็นยังไงก็ไม่เคยรู้ <laughs> ไม่เคยได้เป็นเจรจากันตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่เลย นะเอาโน่นเอานี่โอ้สารพัดมันยากขนาดนี้เพราะเป็นรัฐบาลนะ สุดท้าย เราก็เป็นรัฐบาลช่วยท่านนายกนะครับ ก็เป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคชาติไทยอยู่ด้วยกัน นะครับ สุดท้าย มีเหตุการณ์ปีห้าเจ็ด พรรคประชาธิปไตยใหม่ผมไปเสนอให้ที่ปรึกษานายกว่าท่านนายกครับ ผมว่าลาออกซะ นะ จริงๆผู้ใหญ่โทรมาว่าหัวหน้าไปบอกนายกลาออกหน่อย นะครับ ผมก็ไปบอกนายกนายกก็ลาออก แต่ลาออกแล้วมันต้องรักษาการใช่ไหมครับถ้าไม่รักษาการก็หนึ่งห้าเจ็ด ทีนี้ก็มาบอกอีกหัวหน้า มีสองประเด็น คือหนึ่งหัวหน้าต้องลาออกจากรัฐบาลผู้ใหญ่โทรมา ผมก็มาคิดดูถ้าผมลาออกจากรัฐบาลผมคงไปอีสานไม่ได้แล้ว ลาออกจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมประเมินว่า ชาวบ้านคงคงไม่ทิ้งนายก ผมก็เลยตัดสินใจไม่ลาออก แต่นายกก็ไม่บอกนายกให้ลาออกจากรักษาการนายกอีก นายกไม่ลาออกก็เลยเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นบทเรียนเหมือนกับรัฐมนตรีพม่าพูดว่า มันเป็นบทเรียน ของพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่จะเติบโตเข้าไปเป็นผู้นำของบ้านเมืองนะครับ ต้อง วันนี้มันครบรอบเจ็ดปี นะครับ ผมก็แปลก ผมไปเผาศพแม่ท่านประธานสุชน ฝันเห็นเลข แปดศูนย์ ตัวเองก็ไม่ได้ สนใจอะไร มานอนที่พวงเกษมรีสอร์ทหมายเลขแปดศูนย์ เดินเห็นลอตเตอรี่ก็ซื้อเลยเอาแปดศูนย์ ถูกไปหมื่นหนึ่งเอา ได้มาทำบุญเมื่อคืนฝันแปลกๆฝันว่าหลวงพ่อกุม กุมภาเนี่ย นั่นนั่นหลวงพ่อกุมเนี่ย บอกว่าสึกมาเถอะเอ้าตื่นขึ้นมาตกใจตีห้ารีบอาบน้ำเลยหลวงปู่ถึงอีหลีบ้านนะนะ สึก เมื่อเช้าก็มาถามว่า หลวงปู่อายุเท่าไหร่บ้างเนี่ยมัน เจ็ดศูนย์มาเถอะ บวชจะยักปีแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพรรษาเจ็ดพรรษาวะเว้ยมันที่ว่าออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดติดบ่ <laughs> เอ่อพศเกิดเก้าศูนย์นะพูดให้ฟังครบรอบประชาธิปไตยใหม่เจ็ดปี หลวงปู่กุมภาฝันว่าท่านสึกเมื่อคืนนี่ใส่กางเกงเดินมาอยู่หัวยังร้อนอยู่เลยมาถามอายุก็เจ็ดสิบถามพรรษาว่าได้กี่พรรษาหลวงปู่หรือไม่ ได้เจ็ดพรรษาวะเว้ยมันก็ตรงกันเดี๋ยว รัฐธรรมนูญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ประทานลงมาเมื่อนี้ นะครับประทานลงมาผมดูเวลาอยู่นิดหนึ่ง นานๆมาเจอกันนี่นี่มาจากอีสานมาตั้งหกร้อยโลมาจาก หนองหัวลิงนี่ของการเลือกตั้ง ใครจะลงผู้แทนต้องเคลียร์ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากหลวงพ่อฉันเสร็จแล้วรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสมาชิกเราแล้วพวกเราคุยกันที่ห้องที่ห้องนี้ก็ได้นะมันเยอะผมเข้าใจว่าเยอะนะตอนสองวันนี้นะ เอ่อเรามีเก้าอี้คุยกันเลย เพราะว่า แขกท่านผู้มีเกียรติอาจจะไม่ได้เข้าร่วมประชุมตอนบ่ายคือรัฐมนตรีอาสือเป็นตัวแทนของ ท่านประธานประเทศเอ่อที่ปรึกษาประเทศพม่าคือองซาน บอกว่า ท่านยินดีที่จะไปคุยอองซานฟังแล้วก็เชิญพรรคประชาธิปไตยใหม่ไปเยี่ยม
คนสู
อองซานซูจี
้ ชีวิต
ถ้าหากท่าน
อดีตไม่สวยหรอกน้องวันวานเมื่อหันไปมองซากความหม่นมองเรียงรายตามทาง กลัวน้องตำหนิ คนมีอดีตพังๆจึงขอเปิดใจให้ฟังก่อนปลูกความหวังครั้งใหม่ เคยจีบใครไว้ ก็กลายเป็นฝ่ายโดนทิ้งเสาะหาหนึ่งใจรักจริงก็เที่ยวถูกยิงใจดำทำลาย กว่าจะพบคนดี ใจพี่เลยผ่านการใช้ รอยช้ำจากใครต่อใคร ป้ายหัวใจให้มีสี มน บางครั้งบางหน อาจยังมีผู้คนนินทา ขุดความหลังที่ไม่